หิมะตกอีกแล้วค่ะทุกคน น่าจะเป็นหิมะสุดท้ายของปีแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าตกหนักอยู่เด้อค่ะทุกคนค่ะ ขาวเต็มไปหมดภายในชั่วโมงเดียวขาวขนาดนี้ แล้วก็น่าจะตกหมดมื้อแล้วค่ะ เบิ่งจากสภาพอากาศท้องฟ้าแล้วก็สิประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าท้องฟ้าเป็นแบบนี้ตกหนักแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ยาวเลยค่ะที่นี่ พู้นล่ะประมาณ 4-5 โมง 4-5 โมงเช้า ยาวหลายชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็มีการแจ้งเตือนเข้ามาในทางโทรศัพท์เนาะค่ะว่าหิมะสิตกหนักเด้อมื้อนี้หยังประมาณนี้เนาะค่ะ เออ ตกหนักอีหลีค่ะทุกคนค่ะ เดือนมีนาเด้อค่ะ จะเข้าเดือนมีนาแล้ว หิมะก็ยังตกอยู่ เออ สภาพอากาศที่มันแปรปรวนเนาะค่ะเนาะ ปกติของทุกปีอะ เข้าเดือนมีนาก็หิมะก็สิหมดแล้วล่ะค่ะ เริ่มร้อนแล้ว แต่ว่าปีนี้ยังมีตกอยู่ค่ะ แต่ว่าก็น่าจะเป็นหิมะสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ เบิ่งค่ะ ก็ตกแบบว่ามาเรื่อยๆเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มีทั้งลมทั้งหิมะ แล้วก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะมีฝนร่วมนำค่ะทุกคนค่ะ มีรถผ่านด้วย <laughs> ตอนนี้แม่ก็เปิดหน้าต่างถ่ายเนาะค่ะทุกคน เบิ่ง หิมะตอนนี้ก็บ่ได้เม็ดใหญ่อิหยังค่ะ เป็นเม็ดน้อยๆปรอยๆ สวยงามบ่คะ ความหนาวเหน็บที่สวยงามจ้าทุกคนค่ะ มาเฮ็ดคลิปยาวไว้ส่งท้ายหิมะปีนี้ก่อนค่ะ ก็สิบ่พากย์เสียงเด้อค่ะ ก็สิพากย์ไปในคลิปเลย อาจสิแบบว่ากุกๆกักๆบ่ลื่นไหลเหมือนพากย์ปกติเนาะค่ะ เพราะว่ามันพากย์สดบ่ได้นึกอิหยัง นึกอิหยังได้ก็พากย์มาเลย <laughs> นี่แหละค่ะ เอ็นดูรถคันนี้ รถคันนี้สวยๆค่ะ แม่มักๆ น่ารักมากเลยรถคันนี้ เอาบรรยากาศเช้าๆของเกาหลีใต้ มื้อนี้หิมะตกก็เอาบรรยากาศสวยๆของหิมะมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ อยู่เมืองหนาวก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ นอกจากนำเสนอหิมะแหน่ นำเสนออิหยังที่มันอยู่ในเมืองหนาวจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ โอ้โฮ เย็นมากทุกคน ตอนนี้แม่ก็เปิดถ่ายคลิปอยู่หน้าต่างเนาะค่ะ เปิดผ้ามงผ้าม่าน มุ้งลงมุ้งลวดค่ะ ตอนนี้หนาวมาก เบิ่งสภาพอากาศ หิมะตกปรอยๆ ว่าสิบ่ลงไปเล่นก็สิอดใจได้บ่น้อทุกคนค่ะ ว่าสิบ่พากย์คลิปเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีอาการเจ็บคอเนาะค่ะ เจ็บคอแล้วก็น่าสิเป็นหวัดลงคอล่ะค่ะ นี่ อุ๊ย หนาวมาก ขาวเต็มไปหมดเลยจ้า แต่ว่าก็ยังถือว่าบ่ได้ตกหนักปานใดเด้อค่ะ ต้องรอเบิ่งอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ว่าสิหนากว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าเบิ่งแล้วน่าสิตกยาวเลยค่ะ จากสภาพอากาศด้านบนแบบนี้เนาะค่ะ ฟ้ามืดแบบนี้ตกยาวแน่นอนค่ะทุกคน นี่ เอาบรรยากาศสวยๆ มาฝากพี่ฝากน้องจ้า แหม่มสิเฮ็ดคลิปยาวประมาณ 3 นาทีเนาะค่ะ นี่ สวยงามเลยค่ะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปนอนต่อก่อนเด้อค่ะ อุ้ย บรรยากาศมันน่านอนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ